ฝนแรกของปีครับผม ตกแล้วครับเนี่ย ฝนแรกของปีเด้อพี่น้องเด้อ บ่ฮู้ว่าจะตกโดนบ่ ณ จันทบุรีครับผม ฝนแรกของปีครับ นี่ครับ ฝนแรกครับผม มังคุดได้สามลังครับผม ฝนตกมาพอดี กำลังมากินข้าว 5 โมง ฝนแรกของปีครับ ร้อน โคตรร้อนเนี่ย กำลังตกครับผม แรกของปี สามลัง บรรยากาศฝนตกครับพี่น้อง ตกฝนแรกครับ ฝนแรก กระหน่ำตกลงมาเลย